ตรงช่วงปลายเนี่ยค่ะ มันยังไม่เรียว มนัสนันท์สุรพันธ์วณิชกุลค่ะมาทำจมูก open ค่ะ เคยไปทำจมูกมาแล้ว 2 รอบเป็นเทคนิค close นะคะแต่ว่ายังไม่โอเค ตรงช่วงปลายเนี่ยค่ะ มันยังไม่เรียว ก็เลยดูรีวิวมาเยอะ แล้วก็เลือกที่เนี่ยค่ะ เปรียบเทียบแล้วค่ะ เพราะว่าก็เปรียบเทียบกับโรงพยาบาลที่เคยทำที่เก่าอะค่ะ ก่อนที่จะมาทำที่นี่
Okay.
เหมือนทรงที่ดูในรีวิวอะค่ะ ทรงมันละมุนกว่า เราชอบทรงนี้มากกว่าค่ะ รูจมูกอะค่ะ มันยังไม่เท่ากัน เหมือนเวลาแต่งหน้าหรือใช้ชีวิตประจำวันยังไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ค่ะ มันเห็นได้ชัด ก็มีเสียความมั่นใจบ้างค่ะ มันคืออีกหนึ่งสาเหตุที่อยากให้ทำจมูกเพิ่มค่ะ ที่คุณหมอแนะนำก็คือต้องเป็นเทคนิค open ถึงจะจบค่ะ เป็นวิธีที่ดีที่สุดแล้วก็จะทำให้ปลายจมูกเรียวตามที่ต้องการได้ เป็น slope ปลายพุ่งค่ะ ก็ละมุนเหมือนเกาหลีค่ะ ถ้ากังวลใจยังไม่ได้กังวลใจขนาดนั้นค่ะ เพราะค่อนข้างเชื่อมือหมออยู่ค่ะ เพราะก็ดูประวัติของคุณหมอมา เดี๋ยวจะเข้าห้องผ่าตัดแล้วนะคะ ฝากติดตามผลด้วยค่ะ บ๊ายบายค่ะ วันนี้มาตรวจจมูก open ครบ 1 เดือนค่ะ ภายนอกค่อนข้างพอใจค่ะ เพราะว่ามันไม่ช้ำไม่บวมเลย ปลายจมูกอะค่ะ มันไม่เรียว มันยังใหญ่เป็นรูปชมพู่อะค่ะ จมูกตัดเป็นจมูกหมูอะค่ะ ก็ไม่ค่อยมั่นใจค่ะ เหมือนว่าเวลาเราถ่ายรูปอย่างนี้มันก็จะแบบเราก็จะโฟกัสที่จมูกมากกว่าค่ะ ก็มีเพื่อนเคยทักค่ะ ว่าแบบไปแก้จมูกหรือเปลี่ยนทรงจมูกก็อาจจะดีขึ้น
Okay.
จริงๆแบบเทียบมาจากหลายโรงพยาบาลค่ะ แต่ว่าเห็นทรงของคุณหมอเบลค่ะ ก็ชอบก็เลยตัดสินใจทำที่เลอลักษณ์ค่ะ ตอนผ่าตัดคือไม่รู้สึกเจ็บเพราะว่าดมยาสลบค่ะ ก็คือหลังจากที่ฟื้นไม่เจ็บไม่อะไรเลยนะคะ ปกติดีค่ะ พอใจมากค่ะ คือมันเปลี่ยนไปเลยค่ะ เมื่อก่อนอ่ะเราจะแต่งหน้าแล้วเราจะเน้นที่ไล้ดั้งแต่ตอนนี้คือแต่งหน้าง่ายแทบจะไม่ต้องไล้ดั้งเลยค่ะ เพราะมันพุ่งมาก ตั้งแต่วันที่ถอดเฝือกอะค่ะ คนเราเขาก็เปลี่ยนไปเลยคือสวยมากแล้วก็ละมุนค่ะ ทรงเนี้ยเข้ากับหน้าที่สุดแล้วค่ะ ให้1,000 คะแนนไปเลยค่ะ ที่ประทับใจที่เลอลักษณ์เพราะว่าเข้ามาปรึกษาคุณหมอเบล แล้วแจ้งคุณหมอเบลว่าเรามีปัญหาเรื่องทรงจมูก คุณหมอเบลให้คำปรึกษาดีมาก พี่ๆพยาบาลคือดูแลดีมาก ทางโรงพยาบาลคือมีแพทย์เฉพาะทางค่ะ มาผ่าตัดให้แล้วก็การดมยาก็จะเป็นวิสัญญีแพทย์ค่ะ เครื่องมือทุกอย่างคือทันสมัยโรงพยาบาลสะอาดค่ะ แนะนำว่าที่เลอลักษณ์นะคะ คือครั้งเดียวจบ สวยครบจบที่เลอลักษณ์ค่ะ